ครับสวัสดีครับโอ๊กนกเขาใหญ่ลีนี่ขอกราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับที่โปรดติดตามโอ๊กนกเขาใหญ่ลีที่โทรมาสั่งโอ๊กนกเขาใหญ่ลีที่มาเที่ยวค่ายที่มารับนกเองครับ ที่โทรมาปิดที่โทรมาสอบถามก็ขอขอบพระคุณมากครับที่โปรดติดตามที่กดทักกดขายที่คอมเมนต์มาก็ขอขอบพระคุณครับนี่ครับ นี่มาดูนกต่อเก่าๆจวดจวดจวดเก่าๆครับนี่ครับตัวนี้เจอเจ้า ลูกป่าหนึ่งกุกครับนี่เสียงออกไป กลางไปโตครับตัวนู้นครับตัวนี้เจ้าจ็อกเกอร์ครับเจ้า จ็อกเกอร์ริวเฟืองครับ นี่ที่คูอยู่นี่ครับกล้องกังวานหวานแววครับนี่ครับอยากได้วงในแน่นๆเหนียวๆก็ คู่นี้เลยครับนี่ตัวนั้นเป็น1ล้านเล็กครับนี่หัวจะล้านแบบนี้ครับลูกปลาครับนี่เล่นได้ทั้งสายไฟและพุ่มไม้ ครับไม่ต้องกลัวครับเล่นได้เต็มวันครับก็ สายพเนียดไม่ร้องบอกครับนี่ครับ ก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งครับ นี่ตัวนี้ไม่ต้องกลัวครับเย็นจ็อกเกอร์ครับนี่ ริวเฟืองครับวันนี้ก็ได้คนละ3แต้มครับนี่ก็ได้เวลาแล้วครับก็ เย็นแล้วครับ นี่ครับมีนกนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีนกครับนี่ครับอยู่ในถุงนี่ครับนี่ครับก็ไม่ใช่ว่าไปหลอกไปมั่วซั่วไปว่า ไม่มีนกบอกว่ามีนกไม่ใช่นกต่อบอกว่านกต่อไม่เอาครับเราไม่ได้แบบนั้นครับ นี่ครับหากินแบบสุจริตครับนี่ครับนี่ครับอันนี้มีครับนี่ นี่ดิ้นอยู่ครับนี่ก็มีครับนี่ นี่ครับอยู่ในนี้ครับนี่ครับแล้วก็มีอันนี้ครับ นี่อันนี้3ครับนี่ แล้วในนี้อยู่อีก3นี่อยู่ในนี้2ตัวครับนี่ ในนี้อีกครับนี่2ตัวนี่ครับโยเรียกครับ นี่ครับ นี่จ็อกเกอร์ ต่อได้ต้นไม้สายไฟจุดจวดครับไม่ต้องกลัวครับนี่ครับริมทางได้หมดครับกระมงกระโมะกระแมะกระมะได้หมดครับนี่ครับ นี่อันนี้ลูกปลา ตัวนี้ลูก25ครับนี่ดูวงในครับนี่ เก่าๆจวดๆครับนี่ โทรสอบถามได้ครับราคาไม่ได้แพงอย่างที่คุณคิดครับนี่ นี่ครับ โอนจริงส่งจริงครับนี่ครับตัวไหนตัวนั้นครับ นี่ครับ นี่ครับนี่ครับ ดูครับนี่ดูฟาร์มเก่าของเจ้าโจ๊กเกอร์ครับ นี่ ครับ สวัสดีครับ